เสิร์ฟอาหารช้าแบบนี้ วันนี้ นายต้องลดราคาให้ฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วพวกคุณมีสิทธิ์อะไรไปดูถูกเขาอย่างนี้
คุณมีสิทธิ์อะไรมาสอนฉัน มันเป็นเรื่องของฉันอย่ามายุ่ง
นานจังเนาะ
อาหารที่ลูกค้าสั่งได้แล้วนะครับ
นี่ ทำไมไม่นานแบบนี้ทำงานชักช้า หิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย จะให้ฉันรอไปถึงไหน แล้วนี่นายจะให้ฉันใช้มือกินหรือไง ยังไม่ได้ไปเอาช้อนส้อมให้ฉันอีก
ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้มีพนักงานเสิร์ฟอยู่แค่คนเดียว คุณลูกค้าช่วยใจเย็นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเอามาให้
เดี๋ยวก่อน เสิร์ฟอาหารช้าแบบนี้ วันนี้ นายต้องลดราคาให้ฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นฉันจะไม่จ่ายอาหารมื้อนี้
คุณลูกค้าครับ ผมไม่ใช่เจ้าของร้าน ผมเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟ ผมไม่สามารถลดให้ลูกค้าได้หรอกนะครับ
อ๋อ งั้นเหรอ ก็สมแล้วนี่ ที่เป็นได้แค่พนักงานกระจอกกระจอก
นี่จะบอกอะไรให้นะ ปกติแล้วเนี่ยพวกเราก็ไปกินแต่ร้านอาหารหรูๆทั้งนั้น ที่ฉันมากินร้านอาหารธรรมดาแบบนี้ได้เนี่ยมันก็ดีแล้วนะ
นี่พวกคุณ ทำไมไปว่าให้น้องเขาแบบนั้น น้องเขาก็เป็นแค่พนักงาน ผมเห็นตั้งแต่พวกคุณเดินเข้าร้านมา ยังไม่ถึงห้านาทีเลยด้วยซ้ำ แบบนี้จะว่าน้องเขาเสิร์ฟอาหารช้าได้ยังไง ที่พวกคุณบอกว่า พวกคุณไปแต่ร้านอาหารหรูๆแล้วทำไมวันนี้ คุณมากินร้านอาหารแบบนี้ได้ล่ะ หรือเป็นเพราะว่า ร้านอาหารหรูๆพวกนั้น ไม่ต้อนรับพวกคุณ เพราะนิสัยแย่ๆแบบนี้ใช่ไหม
เอ๊ะแล้วนี่คุณเป็นใคร ทำไมถึงมายุ่งแต่เรื่องคนอื่น น่ารำคาญจริงๆ
ผมเป็นใครไม่สำคัญหรอก ที่สำคัญคือน้องเขาผิดตรงไหน น้องเขาก็คนเหมือนกัน มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ทำงานสุจริต ทำงานด้วยสองมือของเขา แล้วพวกคุณมีสิทธิ์อะไรไปดูถูกเขาอย่างนี้
คุณมีสิทธิ์อะไรมาสอนฉัน มันเป็นเรื่องของฉันอย่ามายุ่ง แหม อย่ามาทำเป็นคนดีแถวนี้หน่อยเลย
ผมก็ไม่อยากยุ่งนักหรอกนะ ถ้าพวกคุณไม่ทำนิสัยแย่ๆแบบนี้กับน้องเขา พวกคุณสองคนควรให้เกียรติน้องเขาบ้าง
มันก็เป็นแค่พนักงานจนๆคนหนึ่ง ทำไมฉันต้องให้เกียรติมันด้วย
น้อง ไปทำงานต่อเถอะ อย่าไปใส่ใจกับคนพวกนี้เลย พูดไปก็เสียเวลาเปล่าๆ คนไม่มีการศึกษาแบบเนี้ย พูดไปก็คงไม่มีทัศนคติที่ดีกว่านี้แล้ว
นี่คุณกล้าว่าฉันไม่มีการศึกษานั่นเหรอ ไม่โกงไม่กินมันละ แก ไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน พวกคุณยังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะ